ใครที่พยายามที่จะดูอาชีพใหม่ๆนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าถ้าท่านเป็นเกษตรกร ยึดอาชีพเลี้ยงไข่นกกระทาเนี่ยได้รายได้ เดือนละครึ่งแสนเยอะไหมเยอะนะ
50,000 บาท
เยอะนะครึ่งแสน
อืมอืม
นะครับเราไปดูข่าวเลยครับเกษตรกรสองสามีภรรยานะครับยึดอาชีพเลี้ยงนกกระทามา 23 ปีนะครับมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งเขาเปิดเพลงเห็นไหมเห็นลำโพงไหม
อ่า
เปิดเพลงให้นกฟัง ผมเคยไปดูฟาร์มลักษณะนี้นะที่เชียงราย
ครับ
เลี้ยงไก่ แล้วก็ไก่ไข่แล้วเขาก็เปิดเพลงให้ไก่ฟังเหมือนกัน แล้วเวลาเขาไปขายตามห้างเนี่ยนะ
อ่า
modern trade เนี่ยเขาบอกเลยของเขาออร์แกนิกไม่พอและไข่ไก่อารมณ์ดีอันนี้ก็นกกระทาอารมณ์ดีเข้าใจว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
นะครับฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของนายโกมลและนางดรุณีชัยบุตรนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยแก ทำอย่างอื่นนะตอนหลังมายึดอาชีพสวนยางพาราแล้วเลี้ยงไข่นกกระทานะครับตอนนี้มีนกกระทาอยู่ประมาณ 3,000 ตัวครับเก็บไข่ได้วันละ 1,500 ถึง 1,600 ลูกขาย100 ลูก110 บาทครับโอ้นี่ก็คือในเรื่องของ
ก็ ฟองละบาท10 ตังค์
ใช่ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของฟาร์มนกกระทาก่อนครับเชิญครับ
อ่า
เปิดเพลงให้ฟังครับ ตั้งแต่ตอนเช้า ประมาณ4 ชั่วโมงวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันครับผม
เลือกเปิดเพลงแนวไหนคะ
เพื่อชีวิตส่วนใหญ่ <laughs> นกกระทาที่เลี้ยงขาย ถ้าช่วงอายุตั้งแต่40 วันจะขายตัวเมียจะขาย25 บาท เขามาจะมารับถึงฟาร์ม ถ้าตัวผู้ จะขายตัวละ10 บาท
ลูกนกอะคะ
ลูกนก นับกันเป็นวัน ตั้งแต่5 บาทออกจาก ตู้ฟักใหม่ๆ
อายุ
อายุ1 วัน ก็5 บาท เริ่มไปถ้า10 วัน 10 วันก็ประมาณ7 ถึง 8 บาท แล้วก็15 วันก็ประมาณอยู่ที่12 บาท
มองว่าอนาคตไข่นกกระทาเป็นไงบ้างคะ
ยังไปได้ดีอยู่ครับตลาด ช่วงนี้
แล้วในหมู่บ้านของเรามีคนเลี้ยงเยอะไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ก็คือมีเราเจ้าเดียวเลย
ครับ ไม่มีใครสนใจ
โอ้พี่เต่าครับนอกจากเรื่องของการขายไข่นกกระทาแล้วเนี่ยที่รายได้ครึ่งหมื่นเนี่ยมาจากการขายลูกนกกระทาด้วย
เพาะลูกนกขายด้วย
ใช่
อืม
อายุ10 วันตัวละ 7-8 บาท15 วันตัวละ12 บาท40 วันตัวเมียเพราะตัวเมียไข่ได้ใช่ไหม
ครับ
ตัวละ25 บาทโอ้โหราคาดีนะฮะ
อืม ครับ
ผมแปลกใจนิดเดียวพี่เต่าเมื่อสักครู่นี้เห็นเกษตรกรแกให้สัมภาษณ์ไหม
ครับ
เปิดเพลงเพื่อชีวิต <laughs> คือในต่างประเทศเนี่ยผมไปเห็นในไก่ที่เขาเลี้ยงนะเขาจะเปิดเพลงคลาสสิก
เพลงคลาสสิกใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงคลาสสิกเพลงนิ่มๆอันนี้เปิดเพลงเพื่อชีวิตเลยนะ
คือ จากที่ดูและที่ฟังเนี่ยนะฮะเกษตรกรท่านนี้เป็นเกษตรกรที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ ก็ยางพาราด้วยไข่นกกระทาด้วย
และที่สำคัญอะไรอีกรู้ไหม เอามูลนกเนี่ยใช้เป็นปุ๋ยในสวนยาง
ครับ ก็ลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อปุ๋ย
ใช่ นะฮะ